มาเที่ยวครับวันนี้เที่ยวมากินข้าวเที่ยงที่บอกกุ้งครับบอกกุ้งครับมากินข้าวที่บอกกุ้ง กาแฟอ่ะกาแอู้หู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 ้าานะคือสมัข้าขาเราไปนมมอข้าวขาตอนนั้นนเห็ข้าวขาในโบเนาะข้าขาก้าว่ล้างเลยอ่อเอาข้าขาจัางเจ้าเอาชิ้นเดียวสามอ ด่วนเลยนะคะพี่คะเดี <fit> ๋ย e! วเดี๋ยวหนูสั่งอี่ยืนกับบ้านกับบ้านบอกรุ้งครับแถวนี้คือบอกรุ้งหมดเลยค่ะสวยมากเลยครับพื้นที่บอกรุ้ง 鸟สวยมากเลยครับ。 สวยมากเลยครับอยูบอกกุงะะ้งเขาสวยมากเลยครับอันนี้บอกกุงะะ้งครับเขาเอากุ้งไปไข่หมดแล้วครับ

không có kia hay kia hạn nó hết ăn nó đồ hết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  không hết đồ hết đồ hết hết Kế một tao luôn ừ, ừ, nhiều phụ mới hết tháo thái Cứ ừ. ừ, chọn... ừ. mà đi ừ. không không có hả có đà rồi coi cả Ông, ừ, băng <laughs> เอากุ้งของผมเนหมคร่ะเออกุ้งของนแล้เขาผ่านยราดิเอยก็ проблемы. ้ดชัวกุ้งคึอหลงฮะ่ะเอแ่แม่แม่ม่ม่แม่แอ่แม่แม่แม่เม่แม่แ่แม่่แม่เม่แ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 เม่ cô này nó cứ rồi. Nói nè, nó to lắm Kim sếp lắm ha